สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Cutie Kitchen ค่ะ วันนี้นะคะมิ้นมีเมนูค่ะ ที่ต้องขอบอกว่าง่ายมากๆเลยนะคะ ที่เราสามารถที่จะทำได้ที่บ้านค่ะ เพียงแค่เรามีเตาอบนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ชื่อว่าขนมปังถ้วยค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะหลายๆคนจะคิดว่าอุ้ยทำยากหรือเปล่าหรือว่าต้องใช้อุปกรณ์เบเกอรี่ต่างๆ ต้องผสมแป้งอะไรไหมขอบอกว่าไม่ต้องเลยค่ะ เพียงแค่เรามีนะคะ ขนมปังแผ่นเดียว แล้วก็ใส่ไส้ใส่ชีสลงไปค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาน่ากินนะคะ มีชีสเยิ้มๆนะคะ แล้วก็มีไส้ข้างในน่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดทุกคนนะคะอยากทำกันแล้วค่ะ ไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ เมนูขนมปังถ้วยค่ะ มิ้นจะเริ่มจากการเอาขนมปังนะคะ มาใช้ถ้วยค่ะ หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่มีลักษณะปากกลมๆแบบนี้ค่ะ กดขนมปังลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยการรีดขนมปังให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ และขั้นตอนต่อมานะคะ มิ้นจะเอาตัวขนมปังค่ะ ที่เรารีดเรียบร้อยแล้วนะคะ มากรุลงในพิมพ์ของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ไส้ตามชอบค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นไส้กรอกค่ะ แล้วก็เบคอนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราโรยนะคะ ด้วยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ ก็จะเป็นชีสเอาไว้สำหรับทำพวกพิซซ่านะคะ มันก็จะมีความยืดๆค่ะ เราก็จะนำไปอบนะคะ ด้วยพิมพ์นี้ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือว่าคอยส่องจนกว่าชีสเนี่ยเขาจะเยิ้มค่ะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะเอาสาหร่ายค่ะ มาตกแต่งบริเวณข้างหน้าขนมปังกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูขนมปังถ้วยค่ะ